สวัสดีค่ะ ออย OilPiAN นะคะ วันนี้ออยก็จะมาทำ review แปรงแต่งหน้าของ Realtechniques นั่นเองนะคะ เย้ ที่เย่นะคะ เพราะว่าดอง review แปรง ไว้นานมาก อยากจะ review แปรงของ Realtechniques ไว้นานแล้วนะคะ ออยก็แบบเคยอัพวิดีโอนะคะ เป็นเปิดกล่องพัสดุนะคะ ตอนที่เพิ่งซื้อนางมาใหม่ๆเลยนะ ซึ่งก็นานมากแล้ว <laughs> หลายเดือนแล้วนะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยทำ review ดีกว่านะคะ เพราะว่ากะว่าจะซื้อแปรง Realtechniques ในอนาคต แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อ <laughs> คือนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ซื้อแปรง Realtechniques มาเพิ่มเลยนะคะ ก็เลยแบบเอ้ยเอามา review ก่อนไหมนะคะ เพราะว่าในอนาคตออก็ยังไม่รู้นะว่าจะซื้อแปรงของ Realtechniques หรือเปล่านะ เพราะว่าหนึ่งคือ ไม่มีตังค์ <laughs> อย่างที่สองนะก็คือมันมีแปรงยี่ห้อใหม่นะคะ บอกยี่ห้ออะไรกัน ยี่ห้อโซอีวานะคะ หรือว่าโซวาอันนี้ออไม่แน่ใจว่าเอาออกเสียงยังไง แต่ว่าเป็นแปรงน้องใหม่ที่แบบน่าสนใจมาก ออก็อยากลองใช้แปรงยี่ห้อนั้นนะคะ ก็เลยแบบยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อแปรงของ Realtechniques ดีไหมนะคะ อาจจะแบบเปลี่ยนไปลองยี่ห้อนั้นบ้างนะ ก็แบบอยากลองของใหม่ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่แปรง Realtechniques ไม่ดีนะ แค่อยากลองของใหม่นะคะ ก็เลยแบบเอ้ย งั้นเอาแปรง Realtechniques ที่มีอยู่เนี่ย เอามา review ก่อนไหม ถ้าในอนาคตซื้อก็ review เพิ่มเติมกันไปนะคะ แต่ว่าเอาอันเก่าให้จบก่อนนะจ๊ะ ซึ่งออยก็มีแปรง Realtechniques อยู่หลายด้ามเลยนะคะ ก็จะมีเป็นเซตอยู่1เซตนะคะ แล้วก็เป็นแบบซิงเกิล เป็นแบบแท่งเดี่ยวๆที่ซื้อแยกมานะคะ อยู่ทั้งหมด2ด้ามนะคะ ก็วันนี้จะขอ review เซตนี้ก่อนละกันนะคะ เซต Core Collection นะคะ ก็เป็นแบบว่าเซตที่เอาไว้แบบแต่งพวก base makeup อะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้จะเอาเซตนี้ให้จบก่อนแล้วไว้เดี๋ยวจะทำ review แยกแปรงเดี่ยวๆของ Realtechniques อีก2อันที่เหลือนะคะ จะได้แบบไม่ยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อกันนะจ๊ะ ก็ไปชมกันเลยค่ะว่าออยใช้แปรงเซตนี้เนี่ยแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
Airplane. Love. Come with me. Airplane. Love.
ก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่ออยจะไปพูดถึงเซตแปรงเซตนี้นะคะ ออยก็จะขอพูดถึงแบรนด์ของ Realtechniques ก่อนนะคะ ว่ายี่ห้อ Realtechniques เนี่ยเป็นอะไรยังไงมาจากประเทศอะไรนะคะ ก็เป็นแบรนด์ของทางฝั่งอังกฤษนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาเป็นยูทูบเบอร์ของทางฝั่งอังกฤษเนาะ ชื่อ account ว่า Pixie Woo นะคะ ซึ่ง Pixie Woo เนี่ยมี2คนนะคะ แต่ว่าคนหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคุณ Samantha Chapman นะคะ หรือว่าออขอเรียกว่าคุณแซมละกันนะคะ ก็เป็นคนที่คิดค้นแปรง Realtechniques นะคะ ก็แปรงของ Realtechniques เนี่ยก็จะเป็นแปรงที่ทำมาจากขนสังเคราะห์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็คุณภาพดีมีชื่อเสียงนะคะ โดยเขาจะใช้สีทั้งหมด3สีนะคะ หลักๆก็คือสีส้ม ชมพู แล้วก็ม่วงเนี่ยในการแบ่งว่าแปรงแต่ละอย่างเนี่ยทำหน้าที่อะไรยังไงนะคะ ซึ่งสีส้มเนี่ยเป็นแปรงสำหรับ base makeup นะคะ แล้วก็สีชมพูจะเป็นพวก point makeup นะคะ เป็น point makeup บนหน้านะคะ เช่น สำหรับใช้ปัดแก้มหรือว่า bronzer นะคะ ส่วนสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นแปรงแต่งตาโดยทั้งหมดนะคะ ก็วันนี้นะคะออก็เอาเซตนี้มาให้ review ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็เป็นเซตที่แบบว่าออกตั้งแต่แรกของเขาเลยนะ เป็นเซตแบบว่า original ของเขาเลยนะคะ ชื่อว่า Core Collection นะคะ ก็ตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกใสแบบนี้ ข้างหลังเขาก็จะมีบอกนะว่าแบบเจ้าของคือใครนะคะ อย่างที่บอยบอกว่าคุณแซมหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแปรงแบบด้านนี้ <laughs> มีแปรงแบบว่าใช้ทำอะไรบ้างนะคะ ก็นั่นแหละนะจ๊ะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ชมเลยนะคะ ทุกคนอาจจะว่า เอาได้ข่าวใช้ตั้งนานแล้วทำไมอยู่ในกล่อง ฉันแอป <laughs> คือแอปเอามาใส่กล่องนะคะ เพราะมันจะดูแบบเอ้ยดูใหม่ดูมีอะไร ซึ่งได้ข่าวว่าแปรงนี้ผ่านการใช้งานมาโชกโชนมาก นะคะ แล้วแบบสกปรกด้วย ยังจะมาแอปใส่กล่องอีก โอเค เปิดมานะคะ ก็จะเจอกับแปรงทั้งหมดสีดำนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าใส่แปรงของเขานะคะ ซึ่งออขอพูดถึงกระเป๋าใส่แปรงก่อนแล้วกันเนาะ จะได้บอกว่าจบๆไปทีละชิ้นนะคะ ก็เป็นกระเป๋าลักษณะแบบนี้นะคะ สีดำปิดก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีแบบว่าเป็นเชือก ถือได้นะจ๊ะ ก็เป็นแบบอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ตัววัสดุออว่ามันแบบลื่นๆนิดนึงนะ มันคล้ายๆเหมือนแบบผ้าล่มบอกไม่ถูกอะมันลื่นๆอะค่ะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีเขียนว่ายี่ห้อ Realtechniques ตรงนี้ แล้วก็จะมีช่องใส่แปรงสีด้ามตามที่เขาให้มานะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีให้เป็น2ด้ามตรงนี้ นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใส่แปรงเพิ่มได้ แต่ว่าก็ใส่แบบว่าเยอะมากไม่ได้นะ ไม่งั้นมันจะแบบตุง มันจะปิดไม่ได้นะคะ ออยก็ใช้นะ ตัวเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะดูแบบหลายคนบอกว่ามันดูไม่ค่อยแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ออยว่ามันก็ใช้ได้ค่ะ ก็คือแบบว่าพกไปไหนมาไหนได้แล้วค่ะ แล้วก็ที่ออยชอบคือมันแบบตั้งได้ คือมันจะมีเชือกตรงเนี้ยค่ะ ก็สามารถรูด แบบนี้ แล้วก็จะว่าตั้งบนโต๊ะได้ เวลาไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปตั้งตามโต๊ะในห้องพักได้นะคะ ก็โอเค แต่ว่าหลักๆแล้วนะคะ ออว่าพัสดุเนี่ย โอเคมันไม่ดีจริง แต่ว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็ไอตัวที่จะเสื่อมเนี่ย ก็คือตัวไอตรงเนี้ย ตัวยางอะค่ะ ก็เริ่มเสื่อมแล้วนะ บางอันของออยนะคะ ด้านนี้ยังพอโอเคอยู่ เพราะไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่จะเห็นว่ามันจะมีแบบว่า ให้ดูแบบรอยนูนๆ เนี่ย มันจะแบบเพเยอะอะนิดนึง เห็นไหม ไม่รู้เพื่อนจะเห็นไหม อันแรกเนี่ย มันจะแบบเริ่มเพเยอะนะคะ ก็ออยซื้อมาตั้งนานแล้วนะ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็มีแปรงทั้งหมด4ด้ามนะคะ ตัวแปรงเนี่ย พูดถึงองค์รวมก่อนละกันเนาะ ก็จะเป็นแปรงขนสังเคราะห์นะคะ แล้วก็ตัวด้ามจะเป็นสีส้มแบบนี้ ตัวด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบสีดำ ซึ่งคล้ายๆของ NARS อะ แพคเกจจิ้งของ NARS ที่มันเป็นแบบยางๆหน่อยอะแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าหนึบดูดฝุ่นอะไรมากเท่าของ NARS นะ ตัวนี้ยังทำความสะอาดได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ตรงด้ามเนี่ย เขาจะมีเขียนเป็น ชื่อ ว่า Real Technique by Samantha Chapman นะคะ อยู่ตรงด้าม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเขียนว่าแปรงตัวเนี้ยไว้ทำหน้าที่อะไรนะคะ ซึ่งออยพูดตรงว่าแปรงที่ออยใช้บ่อยๆเนี่ยหลุดลอกไปหมดแล้ว <laughs> นะคะ ก็คือนางก็ลอกตามกาลเวลานะคะ แต่ว่าส่วนตัวออยก็โอเคอะเพราะเราจับทุกวันมันก็คงแบบมีลอกบ้างอะไรบ้างเนาะ แปรงแรกที่ออยจะพูดถึงนะคะก็คือ เป็นตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า Contour Brush นะคะ เป็นแปรงที่เอาไว้ contour หรือว่า shading บนใบหน้าของเรานะคะ ซึ่งออยชอบมาก คือมันใช้ดีอ่ะ อันนี้คือมันเหมาะมากนะคะ คือจับถนัดมือแล้วแบบขนาดก็พอดีกับการที่เราจะว่าทำให้หน้าเราดูตอบ อาจจะลงตรงนี้ หรือว่าตรงกรามก็ได้นะคะ จมูกแบบเบาๆ ไม่ซีเรียสมาก ไม่ต้องเป็นสันมาก ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งผลิตภัณฑ์แบบฝุ่นแล้วก็แบบเนื้อครีมนะตัวนี้ คือใช้กับ bronzer เนื้อฝุ่นก็โอเคนะคะ ก็เกลี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นขนสังเคราะห์ด้วยแหละ ใช้กับเนื้อแบบเนื้อครีมมันก็เลยยังแบบโอเคอยู่นะคะ แปรงต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ว่าก็มีแบบว่า apply มาใช้เป็นทำอย่างอื่นบ้างนะคะ ก็คือชื่อว่า Point Foundation Brush นะคะ ก็จะเป็นแปรงลงรองพื้นนะคะ ซึ่งลงได้นะอันเนี้ย แต่ว่าเล็กไปหน่อย <laughs> คือแปรงมันเล็กมาก คือโอเค ให้เทียบดูว่าขนาด แปรงกับตาของออย มันเท่าตาออยเดะเลยน่ะ คือเล็กไปหน่อยอ่ะ แล้วแบบเวลาลงมันเสียเวลาค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก แทนที่มันจะช่วยให้เราเนี่ยลงรองพื้นได้เร็วขึ้น กลายเป็นว่ามันช้ากว่าเดิม <laughs> นะคะ แล้วก็บางคนบอกเอ้ย มันลงคอนซีลเลอร์ได้ไหม ลงได้ค่ะ แต่จริงๆมันก็ดูใหญ่เกินจะเป็นแปรงลงคอนซีลเลอร์ไหม ออยก็เคยใช้ลงใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่ก็สามารถ apply ได้ค่ะ ไปใช้กับเป็นแปรงแบบลงไฮไลท์ก็ได้นะ แต่ออยก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดี <laughs> เพราะว่ามีแปรงลงไฮไลท์ของ Real Techniques อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้ามนี้ เป็นด้ามที่ใช้น้อยที่สุด แปรงด้ามถัดไปนะคะ เป็นแปรงที่อันเล็กที่สุดของเขานะ ชื่อว่า Detailer Brush นะคะ ก็จะเป็นแปรงเอาไว้ลงคอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งออยก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ ก็เคยใช้ลงคอนซีลเลอร์นะ มันเป็นแปรงที่แบบว่าปกปิดได้ดีนะ คือแบบถ้าเกิดสมมุติว่าเราลงคอนซีลเลอร์โดยการใช้นิ้วค่ะ มันจะแบบว่าบางทีนิ้วเราใหญ่ไปอ่ะ มันให้การปกปิดได้ไม่เพียงพอ ถ้าใครเป็นสิวหนักๆ หรือว่ามีรอยแผลเป็นเนี่ย ตัวนี้โอเคนะคะ ออยก็เคยใช้แล้วมันก็แบบ ดูแบบว่าเนียนกริบดีนะคะ แต่ว่าออยไม่ค่อยได้ใช้แบบลงคอนซีลเลอร์หรอก หลักๆใช้เป็นแปรงแต่งตามากกว่านะคะ ก็อาจจะไว้แบบว่าฟาดหัวตา นะคะ แบบลงกับอายแชโดว์สีสว่างๆ แล้วก็ฟาดนะคะ แล้วก็หรือว่าใช้เป็นแบบลงแบบตรงโคนขนตาล่างอะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้ออยก็ใช้กับโคนขนตาล่างนะคะ ก็สะดวกดีมันเล็กดีนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นแปรงทาลิปสติกก็ได้นะคะ ออยก็เห็นมีหลายคนนะ ที่เขาปลาบปลื้มแปรงนี้ในลักษณะของเป็นแปรงทาลิปสติกมากกว่านะคะ ก็ apply ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ แปรงด้ามสุดท้ายนะคะ แปรงนี้ก็อีกด้ามที่ใช้บ่อยมาก แล้วก็เคยใช้ให้เพื่อนๆได้ชมไปแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอที่ออยรีวิวแป้งของทาง L'Oreal เนาะ ก็เป็นชื่อว่า Buffing Brush นะคะ อันนี้ชื่อยังพอเห็นอยู่ ก็เป็นแปรงที่สารพัดประโยชน์นะ ในความรู้สึกออยนะคะ คือสามารถใช้ลงกับผลิตภัณฑ์แบบฝุ่นได้ทุกอย่างนะจ๊ะ ซึ่งมีหลายคนมากที่แบบว่าเขาเหมือนแบบเอาไปใช้กับรองพื้นนะ ออยก็ไม่รู้นะว่าจริงๆอะ ออยอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ แต่ว่าออยอะเคยดูเป็นคลิปวิดีโอที่คุณแซมอะเขาสาธิตใช้แปรงเซตนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าด้ามเนี้ยเขาบอกว่าใช้กับ foundation ก็จริง แต่ว่าเป็น foundation แบบเนื้อฝุ่น ซึ่งก็คือแป้งผสมรองพื้นนั่นเองนะคะ ก็เลยแบบอ้าว แล้วเห็นหลายคนบอกว่าเอาไปใช้กับผลิตภัณฑ์แบบรองพื้นแบบเนื้อ liquid อะไรเงี้ย ซึ่งออยไปลองใช้แล้วมันไม่เนียนเลยนะคะ มีหลายคนบ่นเหมือนกันว่า เอ้ย เอาไปลงรองพื้นแล้วมันไม่เนียน มันเป็นคราบ มันเป็นเส้น ออยก็ได้ผลแบบนั้นเหมือนกัน <laughs> เป็นเส้นแบบจริงๆนะ คือลงแล้วแบบเห็นเป็นเส้นขนแปรงไม่เนียนเลยอะค่ะ คือแบบลงกับมือยังเนียนซะกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยแบบว่า เปลี่ยนวิธีใช้นะคะ แล้วก็ลองมาใช้กับพวกผลิตภัณฑ์แบบฝุ่นมา ซึ่งปรากฏว่าดีมาก คือลงแป้งผสมรองพื้นก็ได้นะคะ คือจะให้ลุคที่แน่น full coverage สุดยอด หรือว่าลงกับ brush on ก็ได้ วันนี้เอาก็ใช้ เห็นไหมเป็นสีชมพู <laughs> สกปรกอีกแล้วนะคะ ก็ใช้กับ brush on ก็ได้ วันนี้เอาก็ใช้นะคะ หรือว่าจะลงกับ bronzer ก็ได้ ให้แบบ shading หรือว่า contour แบบที่มันฟุ้งๆหน่อย ไม่ต้องชัดมากถึงขนาดใช้ contour brush เมื่อกี้นะคะ ก็ดูธรรมชาติขึ้นมาอีกนะคะ หรือว่าใช้กับไฮไลท์ก็ได้นะ แต่ว่าก็จะแบบออกแนวเหมือนกันธรรมชาตินะคะ ไม่ได้บอกว่าเฉพาะจุดมากๆอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นแปรงที่ดีอ่ะ สารพัดประโยชน์นะ ออยชอบ ออยชอบ นะจ๊ะ ในเรื่องของขนแปรงนะคะ ก็ออยชอบนะ ออยว่าขนแปรงเขาเนี่ย โอ้โห คุณภาพดีคุ้มเกินราคานะคะ ก็เป็นขนแปรงสังเคราะห์ที่1 สปริงตัวดี จิกสีได้ดีมาก พวกสี brush on บาง brush นี่มันแบบเนื้อนิ่มมากๆค่ะ แล้วคือใช้แปรงที่มันแบบเนื้อแบบนิ่มแบบขนนิ่มเกิน มันจะจิกสีแปรง เอ้ย สี brush on ไม่ได้เลยนะ แต่ตัวเนี้ยจิกได้นะคะ แล้วก็เวลาล้าง เวลาซักเนี่ย ง่ายค่ะ ล้างออกง่าย แล้วก็แห้งง่ายด้วย แห้งไวมาก เทียบกับแปรงของ Sigma เนี่ย ตัวนี้แห้งไวกว่าเยอะเลย ออยก็เลยแบบค่อนข้างที่จะใช้บ่อย เพราะมันแบบซักแล้วแบบไม่ต้องแบบว่ากังวลว่าเฮ้ยมันจะไม่แห้ง มันจะแห้งไม่ทัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีใช้ คือมันแห้งแบบเร็วมากๆนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะชอบนะจ๊ะ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ย ออยจำไม่ได้ว่าออยซื้อมาเท่าไหร่นะ เพราะออยซื้อในเว็บคอนวีแบบนานแล้วนะคะ แต่ว่าราคาไม่แพงอ่ะ คือเฉลี่ยแต่ละด้ามแล้วเนี่ยค่อนข้างถูกนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็หาซื้อง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยเมื่อก่อนเนี่ยออยต้องซื้อในเว็บ Konvy เพราะว่ามันไม่มีขายที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่าตอนนี้มีขายที่ Boots นะคะเพื่อนๆก็ลองไปดูที่ Boots ได้นะคะออยก็เห็นแล้วแหละก็สะดวกดีนะเพราะว่าราคามันก็ไม่ต่างกันมากนะคะแล้วก็ได้เห็นแบบว่าผลิตภัณฑ์ของจริงด้วยแล้วก็แบบดูน่าเชื่อถือเป็นของจริงแน่นอนเพราะขายอยู่ใน Boots นะคะก็ลองไปดูกันได้นะจ๊ะ สรุปโดยรวมชอบไหมคุ้มไหมสำหรับแปรงเซ็ต Core Collection ชอบค่ะคุ้มค่ะคิดถูกค่ะที่ซื้อมาโอเคนะชอบจริงๆนะคะก็หวังว่าคลิปวิดีโอ review แปรงเซตนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเซตแปรงอยู่นะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าคนที่เพิ่งเริ่มหัดแต่งหน้าแล้วแบบเฮ้ยยังไม่มีแปรงแต่งหน้าอะไรเลยแบบแปรงลงรองพื้นก็ไม่มีแปรงลงคอนซีลเลอร์ก็ไม่มีแปรงลงแป้งก็ไม่มี เซตนี้ค่ะครบคุ้มดีงามเลิศนะจ๊ะราคาก็ไม่แพงด้วยออยชอบนะแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะทนนะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะคะว่าออยจะมา review หรือว่าทำคลิปวิดีโออะไรต่อไปนะคะก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ